สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องความรักของเราที่มีต่อประเทศไทยให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนัท
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ผมชื่อต้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอม
บ้านของเราสวยงามเหมือนผืนผ้าทอง
ใช่ ถ้าเราไม่ดูแลมัน วันหนึ่งมันอาจจะหายไป
ถ้าอย่างนั้นมาสัญญากันว่าจะช่วยกันดูแลนะ
ต้นไม้ใหญ่ก็เหมือนกับพ่อแม่ของเรา
ถ้าเราไม่ดูแลรักษาต้นไม้ก็ล้มลง เหมือนวัฒนธรรมของเราที่อาจจะหายไปได้
ทำไมเจดีย์ถึงอยู่ได้เป็นร้อยปีไม่หายไปไหน
เพราะคนรุ่นก่อนช่วยกันรักษาไว้
เราก็ต้องช่วยกันรักษาสิ่งดีงามเอาไว้ด้วย
ดูสิ ปลาในบ่อที่เราให้อาหาร
ความสุขคือส่วนหนึ่งของการอยู่ร่วมกัน
มันจะดีเสมอถ้าเราช่วยเหลือกัน
ผมจะตั้งใจเรียนเพื่อช่วยพัฒนาชุมชนของเราครับ
หนูจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งกัน ดวงอาทิตย์บอกให้เราพักผ่อน เช่นเดียวกับประเทศของเราที่ต้องก้าวไปข้างหน้า
เราจะร่วมมือกันสร้างวันใหม่ของประเทศไทยให้ดีขึ้น
เราจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไปตลอดชีวิต เราจะรักษาธรรมชาติและวัฒนธรรมไทย นี่คือหัวใจของเรา